จงไปยังเนี่ย จงไปยังนี่คือบ่ไถนี่
ไปแล้ว
ฮะ
ร่มงา
คือบ่ถอยย่ำเนี่ย
เจ้าของแห้งได้ก็ได้
<laughs> ของเจ้าของเฮ็ดจังไดก็ได้ ผมมีอะไรจะมาถาม พี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ถ้าคุณไปไถรับจ้างแล้วเจอสภาพแบบนี้ แล้วหางพรวนด้วยจะทำยังไงครับถ้าไถไม่เข้า ถ้าไปไถรับจ้างนะ นี่ครับ ขนาด640เสียล้านนี่ ระบบ หางนี่กดได้ระยะหนึ่งเลยครับนี่ครับเห็นไหมเป็นไง เป็นไงครับเจอหญ้าอย่างนี้โอ้โหยอมเลย นี่นะครับหญ้าเครือไผ่ของแท้ โอ้ เสียรันเจอของแท้แล้วครับ วันนี้ อ่ะ เพื่อนๆคิดว่า เพื่อนๆพี่ๆคิดว่ายังไงครับผมพื้นที่แบบนี้นะครับ กับ หญ้ารกๆอย่างนี้นะครับไถหางพรวนนี่บอกเลยว่า เหนื่อยเลยครับผมวิ่งก็ไม่ได้นะครับ วิ่งไวก็ไม่เข้าแล้วก็แถมอีกตัดคลื่นอีกต่างหากนะครับ มันเป็นร่องยางเก่านะครับผม ไม่ใช่ร่องยางเก่าหรอกรวมต้นร่องยางปัจจุบันนี่แหละครับ พอดีเขาให้เช่านะครับเขาทำไม่ไหวเพราะว่ามันรกนะครับ ไม่ใช่รกธรรมดานะครับ ฮะ
ทำงานละ
หำย่าน <laughs> คนขับบอกว่าไข่หย่อนหมดแล้ว <laughs> โอ้เจอแบบนี้นี่ปวดหัวเลยครับ แต่ไม่ใช่หญ้า ธรรมดาด้วยนะหญ้าเครือไผ่อะบ้านผมเรียกหญ้าเครือไผ่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าภาษาอื่นเขาเรียกอะไรนะครับผม นี่ครับข้างบนนี่ไม่เท่าไหร่นะครับผม นี่ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันมีหญ้าอันนี้ด้วยอันนี้มันไถลงง่ายอยู่ แต่ถ้าเจอหญ้าอันนี้นี่เนี่ยครับเนี่ย แบบนี้นี่บอกเลยว่า จบเลยนะครับหางพรวนนี่ หางพรวนนี่หางบึกบึกนี่จบเลยนะครับ มีทางเดียวครับที่จะไถได้ง่ายที่สุดครับ แปลงรกๆอย่างนี้ก็คือ ต้องมีหางสับหมกนะครับผม แต่พวกผมไม่มีอดีต <laughs> มีแต่หางพรวนกับหางบุกเบิกนะครับ โอ้เจอแบบนี้นี่ปวดหัวเลยครับผม มันไม่ใช่มันไม่เข้านะครับ เนี่ย มันพันนะครับผม แล้วหญ้ามันยาวด้วยแล้วประมาณ2 ชั้น 3 ชั้นน่ะ พูดง่ายๆก็3 รุ่นหญ้า โอ้นี่มาเจอฝั่งนี้ยิ่งแล้วเลยครับ โอ้ แบบนี้ปวดหัวครับพี่น้อง เอาไงดีครับ ผาน5ยังกินไม่ลงนะผาน6ผาน7ผาน8นี่บอกเลยว่า เอาไปทิ้งเลยครับผม <laughs> นี่หาง5กินไม่ลงนี่ยอมเลยนี่หญ้านี่ รถไถกลัวที่สุดคือหญ้านี่แหละครับมันไถไม่ขาดแล้วก็ไม่เข้าด้วย โอ้โหเจอแบบนี้ปวดเหตุเลยครับ ผมมีอะไรจะมาถาม พี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ถ้าคุณไปไถรับจ้างแล้วเจอสภาพแบบนี้ แล้วหางพรวนด้วยจะทำยังไงครับถ้าไถไม่เข้า ถ้าไปไถรับจ้างนะ นี่ครับ ขนาด640เสียล้านนี่ ระบบ หางนี่กดได้ระยะหนึ่งเลยครับนี่ครับเห็นไหมเป็นไง เป็นไงครับเจอหญ้าอย่างนี้โอ้โหยอมเลย นี่นะครับหญ้าเครือไผ่ของแท้ เอาถอยไปไหน เอาทำไมถอยไปอย่างนั้นอ่ะ ไปดู นี่ฮะโอ้โห มันไม่ยอมลงเลยอ่ะ ถอยย้ำก็ไม่เข้านะครับนี่ เพราะว่าหญ้าหนามาก ถ้าพี่น้องไปไถรับจ้างนะครับถ้าเจอหน้างานแบบนี้นะครับไปไถหางพรวนนะ เพื่อนๆจะทำยังไงครับจะหนีกลับบ้านหรือจะไถต่อ <laughs> ถ้าไถไปไม่เข้านี่เจ้าของสวนเขาก็ไม่เอานะครับ แต่ว่านี่มาดูหางพรวนเสียล้านนี่หาง5นี่กินไม่ลงเลย หาง6หาง7หาง8นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เนี่ยกิ้งข้ามไปเลยนะนั่นไง นี่ครับ ผมมายืนถ่ายตรงจุดที่มันรกที่สุดแล้วนะครับ นี่ถ้า640เสียลานไถไม่เข้านี่ แมสซี่ฟอร์ดผมเนี่ยไม่ต้องเอามาไถแล้ว รับรองว่าไม่ลงแน่นอนครับระบบหางไม่เหมือนกันครับ โอ้ จงไม่ยั้งเนี่ย จงไม่ยั้งนี่คือบ่ไถนี่
ไปแล้ว
ฮะ
ร่มงา
คือบ่ถอยย่ำเนี่ย
เจ้าของให้ยังไงก็ได้
<laughs> ของเจ้าของให้จังได้ก็ได้ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ